วันนี้มีเมนูมานำเสนอ <laughs> เฮ้ยทุกคน ดูสิ กุ้งผัดพริกเกลือไข่ข้น <laughs> มันแซ่บมากทุกคน เมนูนี้กินทุกวันก็ได้ไม่เบื่อเลยทุกคน แต่และต้องร้านนี้เท่านั้นนะทุกคน เดินเข้ามานี่แม่ค้าจำหน้าได้เลย กุ้งผัดพริกเกลือไข่ข้นไม่เผ็ดใช่ไหม <laughs> ขอน้ำซุปด้วยเนี่ยทุกคน เฮ้ย ใครมาเดี๋ยวพาไปกิน เพราะว่ามันอร่อย ราคาก็ เฮ้ย น่ารักอะไรอย่างนี้ น้ำซุปก็อร่อยมากทุกคน มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนาะ มันจะมีน้ำซุปที่เป็นแบบว่าไก่ตุ๋นกับเนื้อตุ๋น ส้มเลยบอกว่าส้มเอาเนื้อตุ๋น เพราะเนื้อตุ๋นมันนัวนุ่มอร่อย <laughs> เหมือนได้กินเนื้อ แต่ไม่ใช่หรอกทุกคน มันเป็นน้ำซุปที่กลมกล่อมอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุง ใส่น้ำซุปนี้แล้วก็โอเค ซิกาแรตเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> ทุกคนมีแบบว่าจิ้มพริกเกลือ เอ้ย ไม่ใช่พริกเกลือ น้ำ อะไรนะ น้ำพริกน้ำปลานิดนึง เผ็ดอยู่เด้อ เพิ่นใส่ให้จักหน่วยหนึ่งนี่แหละทุกคน หั่นพริกข้อลอแค่แล่ใส่จักหน่วยหนึ่งนี่แหละ แล้วก็กระเทียมอร่อยมาก ใครที่ไม่กินกระเทียมเจียวก็ไปที่ร้านอื่นนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เมนูอื่น แต่เมนูนี้อร่อยสุด เฮ้ย อยากจะนำเสนอ มีใครจะมาหาเราไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปพาไปกินร้านนี้ <laughs> แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งนะทุกคน ตอนนี้เรายังไม่ว่าง คิวเรายาว คิวเรายาวมาก งานแบบว่างานที่เรารักนี่แน่นเลยทีเดียว บ่มีเวลาเลยทุกคน ช่วงนี้บ่มีเวลาเลย โอ้ย กินไปก็บ่เบิ่งไผดอกทุกคน ก้มหน้าก้มตากิน ไผสิเหลียวหน้าเหลียวหลัง ไผสิสั่งอิหยัง แม่ค้ากระจุกกระจิก เสิร์ฟนั่นเสิร์ฟนี่ บ่สน ส้มกินอย่างเดียว ทุกคนกินจริงๆ อ่ะ กินไม่ถึง 5 นาทีหรอก แต่เรากินเพื่อถ่ายคลิป เรากินให้มันถึง 5 นาที ตามจริงเราสำเร็จโทษตั้งแต่ 3 นาทีแล้วนะทุกคน ถ้าเราจะกินอ่ะ แต่อันนี้โห กินแล้วให้มันได้ประโยชน์นิดนึง ให้เพื่อนๆ ได้หิวด้วย ก็คือกินแล้วอัดคลิปไปด้วยอะไรเงี้ย อยากให้หมู่ได้กินนำ บ่เป็นหยังดอก เฮาผู้หมู่มาพ้อดูคลิปรอบดึกรอบเช้ารอบเย็น จะได้หิวเหมือนเราไงทุกคน โอ้ย แต่น้ำซุปมันอร่อยมากทุกคน กลมกล่อมมาก โอ้ย ไผกะได้มา มา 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 มาหาส้ม ส้มสิพาไปเลี้ยงข้าวจานนี่ล่ะ คนละจานพอ อย่าไปกินหลาย มันอิ่มคือกัน <laughs> ราคาย่อมเยา แล้วก็ประหยัดด้วย แล้วก็อร่อยด้วย เมนูนี้สุดฮิตเลย ถ้าใครกินเผ็ดๆ นะทุกคน มันยิ่งจะเผ็ดนะ แต่ส้มบอกว่าผัดพริกเกลือไม่เผ็ดทุกคน แม่ค้าก็ตอนแรกๆ ก็มองหน้านิดหนึ่ง เอ้ย มันทำไมสั่งกวนจุดๆๆ ยังเลย แต่เราก็กินแบบนั้นจริงๆ ถ้าแบบว่า เขาเรียกอะไร กุ้งผัดกระเทียมเหรอ กุ้งทอดกระเทียมอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีพริกเท่าไหร่ มันก็รสชาติไม่ได้ไง แต่เราก็อยากกินเผ็ดอยู่ไง แต่เราก็กินเผ็ดไม่ได้ไงทุกคน ก็เหมือนแบบว่าต้มยำรสจัดแต่ไม่เผ็ด <laughs> สั่งทีนี่แม่ค้าแบบว่ามองหน้ามองบน <laughs> ลูกค้าสั่งอะไรคะ ลูกค้าทำไมสั่งแบบนี้ มันก็ทำได้นะทุกคน หมายถึงแม่ค้านะ เราไม่ได้เรียกว่ามันนะ หมายถึงว่าใครเขาก็ทำได้ตามสั่งไง ตามสั่ง เข้าใจไหม ต้มยำน้ำข้นเผ็ดๆ พริก 2 เม็ด <laughs> ก็เจ้าเลยสิสาดน้ำต้มยำใส่เนาะแม่ค้าเนาะ หมั่นไส้ลูกค้าคนนี้จังเลย ไม่ต้องมาอีกนะ สั่งยากว่าซั่น ผัดสีว่า บ่แม่นดอกทุกคน เรากินเผ็ดไม่ได้ แต่เราอยากกินที่แบบว่ามันอร่อยแบบถึงเนื้อถึงรสถึงเครื่องอะไรอย่างงี้ไง แต่ลดเผ็ดลงมานิดนึง อย่างอื่นก็ปริมาตรเท่าเดิมนั่นแหละ เพียงแค่ว่าถ้าใส่พริก 5 เม็ด จากที่ปกติใส่ก็เหลือ 2 เม็ด อย่างอื่นก็ใส่ปกตินี่ไง ฉันจะอร่อยเอง ไม่ต้องคิดตามฉัน <laughs> ฉันจะอร่อยเองนะเธอ ไม่ต้องคิดตามฉันว่ามันจะแซ่บเหรอ ไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยนะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ฉันอร่อยของฉัน <laughs> ทุกคน มันก็อยากกินเผ็ดอยู่ มันก็จะสร้างสารเอ็นดอร์ฟินออกมานะ ความสุขเนาะ เพราะว่ากินรสเผ็ดรสอะไร มันก็สร้างความสุขออกมาแบบเป็นรสชาติอาหารอะไรเงี้ย แต่ความใดๆ แล้วเราไม่กินเผ็ดไง แต่เราก็หน้าตาดี <laughs> เกี่ยวกันหรือเปล่า โอ้ย จั่งใดก็สิไปกินต่อกันเด้อทุกคน บัดนี้เด้อ บ๊ายบายก่อนเด้อ ไผกำลังซดน้ำเห็นบ่นะ หมดแล้ว มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อท่านผู้ชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย